อู้แต่ก่อนเลย
พูดเลยติ้วติ้วอะ
เปิดก่อนได้เปรียบ
อุ้ย แม่งคือคือมายืนดัก
เออโดน
อย่างเหี้ยมันคือมายืนดักเลยเหรออืมอ่า
แม่งกูสุดแรกเลยใส่ดิ
เล่นแบบเจ็ดไว้มั้ง เฮ้ยมึงใครเนี่ย
โดน
มา เดี๋ยวตัวหนึ่งก่อน
อะไร
อุ้ยโอ้โหแม่ง แอบอยู่ แม่ง เลยฮะ มางั้นรถนะ